เป็นควันนะครับ ขึ้นมาเพราะว่า ผมลดกระจกครับ แล้วก็แสงแดดเข้ามาพอดีก็เอ๊ะกลิ่นอะไรครับโอ้โห นี่ถ้าปล่อยทิ้งไว้จะไหม้ไหมเนี่ย เราร้อนมาก
คุณผู้ชมคะเรื่องนี้ค่ะต้องบอกเลยว่ากลายเป็นเรื่องราวที่ค่อนข้างจะใกล้ตัวแล้วค่ะเพราะว่ามีคนออกมาโพสต์เตือนสำหรับคนที่ชอบจอดรถตากแดดนะคะอยากจะออกมาโพสต์เป็นอุทาหรณ์ค่ะสำหรับใครที่แบบว่าบางทีมันไม่รู้จะจอดที่ไหนเนาะคุณผู้ชมเนาะจอดตากแดดอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งนะคะชื่อว่า Boring Home ค่ะออกมาโพสต์เล่าเหตุการณ์นะคะว่าคือเขาจอดรถไว้ค่ะแล้วจู่ๆเนี่ยควันมันขึ้นมาเพราะว่าเขาลดกระจกลงแล้วก็นั่งอยู่ในรถเนี่ยประมาณ1ชั่วโมงนะคะประกอบกับแสงแดดที่มันส่องเข้ามาในรถพอดีเลยเขาก็งงว่าจู่ๆได้กลิ่นอะไรลอยขึ้นมาปรากฏว่ามันมีควันลอยขึ้นมาบริเวณแผ่นรองเท้านะคะพรมในรถนั่นแหละค่ะแล้วก็ผ้ายางค่อนข้างจะร้อนมากถ้าปล่อยไว้นานกว่านี้เนี่ยจะมีโอกาสเกิดไฟลุกไหม้หรือเปล่าเขาก็ตั้งคำถามแบบนี้นะคะแน่นอนค่ะว่าผู้โพสต์เนี่ยมีการอธิบายเพิ่มเติมนะคะว่าเรื่องเนี่ยมันมีอยู่ว่าตัวเขาเองค่ะจอดรถไว้กลางแจ้งแล้วก็มีการลดกระจกลงเกือบแบบนั่งรถเกือบทั้งบานนะคะเขาบอกว่าแต่ว่าเขานั่งหลุดอยู่ในรถนะผ่านไปสัก1ชั่วโมงกว่าเขาก็เอ๊ะขึ้นมาว่า มันได้กลิ่นเหมือนมีอะไรเหม็นไหม้แต่ที่ไหนได้ผ้ายางปูพื้นเนี่ยมันเริ่มมีควันขึ้นมาแล้วก็กลิ่นเนี่ยมันคือกลิ่นไหม้เขาบอกแบบนี้นะคะไหม้เหมือนเราแบบว่าเวลาเผาพลาสติกเลยกลิ่นแบบนั้นเลยเมื่อตรวจสอบแล้วเนี่ยก็ยังไม่ได้มีอะไรติดไฟนะวงเล็บนอกจากมันมีควันลอยขึ้นมาผมก็ปิดกระจกบานดังกล่าวแล้วควันมันก็หายไปเลยซึ่งหลังจากที่คลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปค่ะก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นนะคะบางคนก็แนะนำว่าให้เปลี่ยนผ้ายางบริเวณดังกล่าวซะซึ่งอาจจะเปลี่ยนเป็นพรมแทนหรือเปล่าและบางคนก็บอกว่าบริเวณตรงนั้นเนี่ยมันเหมือนว่าเป็นถังน้ำมันพอดีอาจจะมีส่วนที่ทำให้เกิดเชื้อเพลิงได้บ้างก็แนะนำนะคะว่าควรจะมีที่บังแดดเวลาจอดรถหรือเปล่าเพื่อให้อากาศเนี่ยมันไม่ร้อนกระจกมันไม่ร้อนซึ่งเรื่องนี้ค่ะบอกเลยว่า เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะใกล้ตัวมากๆเลยนะคะถ้าระวังได้ก็อยากจะให้ระวังค่ะเวลาจอดรถในที่ตากแดดก็อาจจะหาอะไรมาบังสักหน่อยก็จะดีค่ะ